เพื่อนๆคะ ใครมีปัญหาแบบนี้บ้างคะ เรื่องของสิวนะคะ รอยหลุมสิว หน้ามัน รูขุมขนกว้าง หน้าหมองคล้ำไม่กระจ่างใสนะคะ แล้วก็ถูกทำร้ายจากรังสี ยู วี วันนี้นะคะ ตรงมีไอเทมลับนะคะ ที่ต้องบอกว่าเป็นไอเทมลับร้านขายยามาฝากกันด้วยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาเป็นวิตามินซีค่ะ ที่อยู่ในเซ็ตปราบสิว ช่วยทำให้ผิวแข็งแรงแล้วก็เต่งตึง เป็นวิตามินซีแบบผงค่ะ ด้วยเทคโนโลยี nano semi scrub อนุภาคนาโนวิตามินซี สามารถใช้เป็นสครับวิตามินซีสดได้เลย โดยที่ไม่ต้องล้างค่ะ เพียงแค่ผสมน้ำสะอาดก็สามารถใช้ได้เลยทันที ตัวสครับนะคะเป็นวิตามินซีสด เมื่อสัมผัสผิวหน้าและทาวนลงไป สครับจะแตกตัวและซึมซาบลงผิวได้เอง สามารถรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ว่าผิวนั้นนะคะจะนุ่มและเนียนลื่นขึ้นมาทันที ได้คุณค่าของวิตามินซีแท้ๆเต็มที่ทุกครั้งที่ใช้ค่ะตัวนี้นะคะเหมาะมากๆเลยกับผู้ที่มีผิวบอบบางแพ้ง่าย แพ้สารเคมี แล้วก็มีส่วนช่วยนะคะในการดูแลปัญหาอักเสบที่ผิว ควบคุมความมัน ควบคุมและลดสิวอักเสบ ช่วยลดเลือนริ้วรอย รอยแผลและจุดด่างดำ ผิวดูกระจ่างใสค่ะ ช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เพิ่มการสังเคราะห์สร้างชั้นคอลลาเจนให้แก่ผิว ฟื้นฟูผิวที่เสียหรือถูกทำลาย กระชับรูขุมขน ทำให้ผิวเนียนนุ่มไม่หยาบกร้านน่าสัมผัสมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังช่วยเพิ่มความแข็งแรงและโครงสร้างผิวและหลอดเลือดฝอยอีกด้วยค่ะ จะใช้แบบเดี่ยวๆแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ร่วมกับเครื่องสำอางที่มีอยู่ก็ได้ค่ะ พกพาง่ายนะคะ เอาไปไหนก็สะดวกค่ะ และที่สำคัญนะคะ ปลอดภัยมากๆด้วยค่ะ สามารถใช้เป็นประจำได้ทุกวันเลย เพราะว่าเขาไม่มีสารเคมีนะคะ ไม่มีสเตียรอยด์ ไม่มีสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ด้วยนะคะ ปลอดภัยหน้ากระจ่างใสแบบนี้อย่าลืมให้ซีไบรท์ดูแลผิวหน้าคุณค่ะ